3 โรคหน้าร้อนที่ผู้สูงอายุต้องระวัง อุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยเรานะคะ สูงขึ้นทุกปีเลยค่ะ โดยเฉพาะปีนี้เรียกว่าร้อนสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชนิดที่ว่าคนหนุ่มสาวเองร่างกายยังรับแทบไม่ไหวค่ะ ฉะนั้นผู้สูงอายุซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ มาดูกันค่ะว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดมากขึ้นทุกปีนี้นะคะ เสี่ยงต่อการเกิดโรคอะไรในผู้สูงอายุได้บ้างค่ะ 1. โรคลมแดดหรือว่า heat stroke เกิดจากการที่ผู้สูงอายุอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูง และได้รับความร้อนมากเกินไป ส่งผลให้การทำงานของระบบเลือดและระบบสมองผิดปกติ ซึ่งสัญญาณเตือนที่สำคัญของโรค heat stroke ก็คือ ไม่มีเหงื่อออก แม้จะมีอากาศร้อน หน้าแดง ตัวร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกกระหายน้ำมาก วิงเวียน ปวดศีรษะ คลื่นไส้ หายใจเร็ว เกร็งกล้ามเนื้อ อาจจะหมดสติ หัวใจเต้นเร็วแต่ว่าแผ่วเบา ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและทันเวลา อาจทำให้หัวใจหยุดเต้นและถึงแก่ชีวิตได้เลยค่ะสำหรับการป้องกันและดูแลผู้สูงอายุ ไม่ควรให้ตากแดดในช่วงเที่ยงวัน หรือให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงบ่ายโมงถึง4โมงเย็น แต่หากมีความจำเป็นต้องสัมผัสแดด ควรใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำเช็ดตัวเพื่อลดความร้อนในร่างกายค่ะ รวมทั้งควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีอ่อน โปร่ง สามารถระบายอุณหภูมิความร้อนและป้องกันแสงแดดได้ 2. ท้องเสีย อากาศยิ่งร้อนอาหารจะบูดเสียได้ง่ายกว่าปกติ เพราะเชื้อโรคต่างๆ จะเจริญเติบโตได้อย่างดีนะคะ เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ เกี่ยวกับทางเดินอาหาร เช่น โรคท้องเสีย ท้องร่วง อาหารเป็นพิษ วิธีป้องกันคือควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ยึดหลักกินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร รวมถึงดูแลความสะอาดของภาชนะใส่อาหาร และไม่กินอาหารที่ตั้งทิ้งไว้นานๆ หรือหากทานอาหารไม่หมดควรจะเก็บเข้าตู้เย็นเพื่อให้อาหารไม่บูดเสียค่ะ 3. โรคผิวหนังแสบ แดงผดหรือผื่นจากความร้อน เกิดจากการที่ร่างกายขับเหงื่อออกมามากเกิน จนทำให้รูขุมขนอักเสบ ส่งผลให้ผิวหนังเกิดอาการระคายเคือง เป็นตุ่มหรือว่าผื่นได้ ดังนั้นในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ อย่าลืมดูแลผู้สูงอายุในบ้าน ชำระล้างร่างกายอย่างสม่ำเสมอ และหมั่นสังเกตตามเนื้อตัว หากมีผื่นหรือตุ่มขึ้นให้รีบทายาบริเวณที่เป็นทันที หรือก่อนออกแดดก็ควรจะทาครีมกันแดดที่มีค่าป้องกันรังสี UV มากกว่า 50 และ PA บวกบวกบวกนอกจาก 3 โรคที่ว่ามานี้แล้วนะคะ ยังมีเรื่องของสภาวะอารมณ์ ในวันที่อากาศร้อนๆเราต้องพยายามใจเย็น พูดคุยอย่างมีศิลปะ รวมถึงการสร้างบรรยากาศให้แจ่มใสอยู่เสมอ และหากพบอาการผิดปกติของผู้สูงอายุที่อาจจะเกิดจากโรคบางอย่างนอกเหนือจากที่กล่าวมานะคะ ควรจะรีบพาผู้สูงอายุไปพบแพทย์ เพื่อรักษาและหาแนวทางป้องกันร่วมกันต่อไปค่ะ